ตอนเย็นครับตอนนี้เรากำลังจะออกไปวิ่งที่ เกาะกลางน้ำ ตอนนี้เราเข้ามาในเกาะกลางน้ำแล้วนะโอ้โหบรรยากาศดีมาก มีเลนจักรยานมีเลนวิ่ง ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มวิ่งสักหนึ่งรอบ เป็นการวิ่งถนนครั้งแรกนะหลังจากวิ่งลู่ไฟฟ้ามา สี่โลหนึ่งครั้งสี่โลหนึ่งครั้งแล้วก็ สิบกิโลหนึ่งครั้ง วันนี้จะเป็นการวิ่งข้างนอก outdoor เป็น Saucony ไอ้ไม่เป็น Hoka Zero X หนึ่ง ของใหม่ มาเราจะเริ่มวิ่งกันแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้ว ตอนนี้วิ่ง pace อยู่ ห้าจุดสอง พระอาทิตย์เริ่มตก คนมาออกกำลังกายเยอะนะเนี่ย ตอนนี้ผ่านมาโลกว่าแล้ว ได้เพียงจุดห้าสอง อากาศเย็นช่วยได้เยอะ คนเยอะเลย นี่ signature ของ เกาะกลางน้ำ ส่วนมากจะมาเดินกัน pace ห้าจุดสองสี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ หาเลทอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ต้องใช้เวลากอบกู้อีกสักพักหนึ่ง หอบเลยครับเพจนี้ ตอนนี้เราวนเข้ามาข้างใน เพื่ <coughs> อเก็บระยะเพิ่ม เป็นเกาะแห่งการเรียนรู้ มีอควาเรียมด้วย วนเข้ามาในนี้จะระยะเพิ่มประมาณกิโลหนึ่ง ศรีสะเกษอควาเรียม ดูที่ว่า หนึ่งรอบเราจะได้กี่กิโล มีมัสคอตด้วย นี่เราวิ่งตามเจ้าถิ่น เห็นเขากลับตัวตรงนี้กัน เราก็กลับตัวบ้าง ศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรม ศรีเมือง นี่มีมาแฉวนำครับวันนี้ เจ้าถิ่น <laughs> โอ้โหนานปีที่หนนะครับ วิ่งเพลงนี้ยังเหนื่อยเลย ห่าง
ไม่นาน
ละสองรอบ ได้มา แปดกิโล เพสห้าจุดสองสาม หัวใจเฉลี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบสาม โอ้ ก็ถือว่าเหนื่อยเอาเรื่อง แต่ว่าสนุกมาก ไหลดี วิ่งเพลิน ไม่ได้สัมผัสความ สุขแบบนี้มานาน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ อาจจะวิ่งตอนเย็นนะไม่มีตอนเช้าเพราะว่า เมื่อคืนนอนน้อย ขับรถมาดึก ก็ คงวิ่งตอนเย็นถ้าเกิดไม่ล้าเกินไปนะ เดี๋ยว วันนี้จบแค่นี้ก่อน นี่ครับเราเดินกลับถึงโรงแรมบ้านต้นไม้แล้วอยู่ข้าม อยู่ตรงข้ามเกาะกลางน้ำเลยครับ สะดวกสบายมาก ออกกำลังกายนี่ง่ายมาก นะครับโรงแรมบ้านต้นไม้ศรีสะเกษ นะฮะ เดี๋ยวเราก็ อาบน้ำแต่งตัวยืดเส้นแล้วก็ จะไปกินข้าวเย็นกันต่อ เด็กๆรอเราอยู่ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่